สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิบ่มาหาเลยพี่น้อง แต่เห็นในคลิปน้องมินนี่ว่าเห็ดกอออกพี่น้อง เขยหล่าก็เลยสิลงมาหาเห็ดกอ หาเห็ดเผาะพร้อม เห็ดกอนะ ส่วนหลายก็สิในนี่แหละพี่น้อง ไปเบิ่งแล้วบ่มี บ่ทันออก ออกแต่อยู่บ้านลุงมิน เขยหล่าก็เลยสิมาหาเบิ่งเห็ดเผาะ มันสิออกบ่ อันนี้ก็แตกอยู่พี่น้อง แต่จักมันแตกหยังเนาะ นี่ บ่แม่นซ้ำ มาเบิ่งเห็ดเผาะพี่น้อง เขาเจ้าว่าเห็ดเผาะก็ออกตอนนี้ ทั้งเห็ดเผาะ ทั้งเห็ดกอ ทั้งเห็ดปวก นี่พี่น้องนี่ เป็นแตกๆอยู่ แต่บ่มั่นใจเด้พี่น้องว่ามันแม่นหรือบ่เนาะ ขอ โอ้ย แม่น แม่นพี่น้อง ใช่เลย นี่พี่น้องนี่ นี่ โอ้ แม่น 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 หมานแล้วพี่น้อง หมานแล้ว มื้อนี้ก็ได้บ่วงมา มาขูดหาโดยเฉพาะเลย มาขูดเอาโดยเฉพาะนี่ พอดีคำ มันงามๆเลย โอ้โห นี่ มันก็ออกบ่พี่น้อง อันนี้ ยังน้อยๆเลย น่ะ เห็นนี่เลยพี่น้อง โอ้โห น้อยอีหลีตัวนี้ ดินกะผงอาญะเลย นี่พี่น้อง ขี้แตกๆอยู่ แตกเห็ดหรือแตกงัวควายเหยียบ โอ้ แตกงัวควายเหยียบ ขูดหาเลยบ่พี่น้องนี่ เอาบ่ขูดหาหรือบ่ ต้องหาหม่องมันแตกเนาะ มันจั่งสิคือ อันนี้ก็แตกอยู่ บัดเบิ่งบัดคือบ่มี นะ มันแตกอิหยังซะนะ คันว่าเห็ดกอก็ไปเบิ่งแล้วบ่มีพี่น้อง เห็ดปวกก็น่าสิหมดแล้วแหละงวดนี้ คันสิมีก็งวดหน้าเด้อ งวดต่อไป มันก็ออกสงสัยในนี้นะพี่น้อง ยังมีแต่อันตัวน้อยๆ เห็ดเผาะก็ได้ เปลี่ยนแผนพี่น้อง บ่ได้เห็ด ก็สิมาหาขุดเอาจิหล่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ยอมเนาะ ต้องได้แนวใดแนวหนึ่งเมือ นี่ก็คือขุยจิหล่อพี่น้อง เขยหล่าก็สิมาขุดจิหล่อบัดนี้ ในเมื่อมันบ่ได้เห็ด ได้มาแล้วก็ต้องให้มันมีแนวได้เมือพี่น้องเอ้ย บ่ได้แนวหนึ่งก็ต้องให้มันได้แนวหนึ่งเนาะ มาแล้วมันสิเสียเที่ยวบ่ได้พี่น้อง จิหล่อก็จักว่าเลิกก็บ่จักแหละ บ่ได้ขุดเหิงเลย ฝนตกพออ่อยๆ นี่จิหล่อก็อยากเลิกเด้พี่น้อง มันบ่คือฝนตกแบบแฮงอีหลีหลอ ถือว่าเลิกพี่น้อง เลิกอยู่ ตั้งใจมาหาเห็ดพี่น้อง บ่ได้เห็ดแล้วก็ขุดเอาจิหล่อ โอ้ โตใหญ่แล้วพี่น้อง โตใหญ่แล้ว นี่ โตใหญ่แล้วพี่น้อง โตอยู่ในป่านี่ตื่นแน่ บ่ได้แนวหนึ่งก็ต้องเอาแนวหนึ่งเนาะ เอาที่มันแนวเอาได้เนาะ ในเมื่อหาเห็ดบ่เห็นก็ขุดจิหล่อเท่านั้นตั๊วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามให้เขยหล่าเด้อ หาอยู่หากินคือเก่า ว่าสิบ่มาแล้วมื้อนี้ แต่ได้ยินข่าวว่าเห็ดเผาะก็ออกหลาย เห็ดแดง เห็ดหน้าหมากก็ออกหลาย ก็เลยมา แต่บ่ได้พี่น้อง บ่ได้ก็นี่แหละ เป็นคิวของจิปม หรือว่าจิหล่อเนาะ มันอยากอยู่ป่าพี่น้อง แถวแป้นบ่ค่อยมี เข้าป่าหมดเลย โอ้ ตัวใหญ่ส่ำใดอยู่ป่านี่ มันจะขุดยากเด้ มันอยู่ป่านี่ ฮากไม้มันหลาย โอกาสที่ได้ยากอยู่ แต่ว่าบ่ยากเกินไปสำหรับความพยายามพี่น้อง ดี โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ กัด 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 โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ใหญ่เด้อ ใหญ่เด้อ ชมอยากอยู่ป่าอยู่ มันกินใบไม้ใบตอกอิ่ม ช่วงมันบ่ทันเป็นปีกนี่ แซ่บได้พี่น้อง แซ่บกว่าตอนมันเป็นปีก มันสิมันกว่า คันช่วงมันเป็นปีกแล้วมันสิบ่มันปานใด สำหรับเขยหล่าดอก แต่คนเฮาก็มักบ่คือกันเนาะ บางคนก็ตอนมันเป็นปีกมันมีไข่ ตอนนี้มันยังบ่ทันมีไข่ตอนนี้ โอ้ มีแต่โตใหญ่ๆ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เอาหมดเลย ว่าแต่มีหยัง อันนี้สิเป็นฮูแมงกะนูนพี่น้อง มันอยู่ตามเหง้าไม้นี่ แต่บ่ฮู้ว่ามันยังอยู่หรือมันออกแล้วเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ฮูมัน นี่ เขยหล่าสิขุดเบิ่งก่อน ว่ามันอยู่หรือมันออกแล้ว มันสิบ่เลิกดอก คันมันอยู่ก็ได้ เด้พี่น้อง เถิงแล้วอยู่อยู่ บ่เลิก บ่เลิก ยามนี้น่าสิไข่แล้วแหละ โอ้ ไข่อีหลีพี่น้องนี่ ไข่เต็มท้องเลย นี่ ขอโทษขออภัยพี่น้องนี่ ไข่เลย มันแต่เหิงเลยเนาะ โอ้ กล้องก็บ่โฟกัส เหลืองเต็มท้องเลย เบิ่ง มันมีจักโต มีโตเดียว ไปพี่น้อง สุดซ้ำ พี่น้อง ให้เบิ่งแบบคักๆ นี่แหละฮูแมงจีนูน มันสิอยู่ตามเหง้าไม้เลย แต่มันบ่เลิก อันแมงจีนูนนี่มันบ่คือจิหล่อเด้ จิหล่อน่ะมันเลิก อันนี้ก็มันอยู่ มันมี มันก็อยู่ตื้น แต่ต้องได้จิ้มหาแน่ ฮูมันอยากตัน ปาโต บ่เลิก ถืกฮากไม้ซ้ำ เอ้ ถึงเลย โอ้ มีแต่โตไข่เลยยามนี้ ถึงยามมันไข่แล้วมันก็บ่ซ้อนกันเนาะ สงสัยออกแล้ว ออกแล้วพี่น้อง โอ้โห นี่ เสียดาย ออกก่อน โอ้โห ถึงง่ายขนาดเลย ขุดสองสามบาดก็ถึง มีหลายโตบ่จัก มีตัวเดียว เอ้า เจอฮูขี้ตั๋วอีกแล้ว นี่พี่น้อง ได้แล้ว โอ้ หมาน หมานพี่น้อง ตัวนี้ซ้อน ซ้อน ซ้อนสองพี่น้อง นี่ คือแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆ พี่น้อง มีอีกบ่ ซ้อนอีกบ่ ซ้อนสองพี่น้อง ฮูนี่ คือ ฮูก็สิหาง่ายพี่น้องเอ้ย อยู่ตามต้นไม้เนาะ อยู่ตามเหง้าไม้ เหง้าไม้น้อยๆ ประมาณนี้แหละ สองฮูเลย แต่ตัวนั้นจะคือฮูเก่า แต่สิขุดเบิ่งคือกันพี่น้อง บางทีมันเข้าเนาะ มีแต่ฮู มีแต่ปวกแท้นี่ ปาโต มันเป็นฮูปวก แม่นมันออกบ่ล่ะบ่จัก มีบ่เนาะ ฮูใหม่ๆ ยังได้ แต่มันเป็นปวก เป็นอย่างคือปวกอยู่ บ่เห็นซ้ำพี่น้อง เบิ่งฮูเก่าเด้ซะ อยู่ฮูเก่าบ่ ฮูเก่ากับฮูอันเดียวกันซะบ่จัก เออ อยู่ฮูเก่าพี่น้อง ยังได้อยู่นี่ ฮูใหม่ผมบ่มี มาอยู่ฮูเก่า ตัวนี้งานยากเลยพี่น้องเอ้ย เหง้าคักเหง้าแน่ มีแต่ฮาก ฮูก็ฮูเข้าในอีก ลองเบิ่ง โอ้ ได้ ได้พี่น้อง ได้คือเก่า ซ่อนบ่ ลุ้นซ่อนบ่ซ่อนพี่น้อง บ่ซ่อนก็บ่เป็นหยัง สองฮูเลยพี่น้อง คักขนาดเลย หาง่าย หาง่าย ม่วนๆ พี่น้อง หลายอยู่เด้ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง หลายอยู่ เงาเลย สองละสามฮูก็ได้ แต่ว่าโตนะจัก จะมันสิอยู่หมดสองฮูหรือบ่ นะ คันฮูสองฮูเลย บ่เห็นอีกแล้วฮูหนึ่ง บ่เห็นฮูหนึ่งก็ได้ฮูหนึ่งก็ยังดี เออ มีอยู่พี่น้อง มีโตอยู่ จกเข้าไปถืกปีกมันอยู่ ลุ้นซ่อนบัดนี้ ตัวหนึ่งก็มีแล้วแหละนี่ ลุ้นซ่อนเบิ่ง สิซ่อนบ่ ลุ้นซ้อนพี่น้อง สองฮู นี่ได้แล้วตัวหนึ่ง อุ้ย ซ้อนพี่น้อง สองฮูก็บ่ผิดหวังตัวนี้ ได้สอง อุ้ย ซ้อนสามพี่น้อง ซ้อนสาม ซ้อนสามตัวนี้ นี่ สองฮูได้สามตัว อยู่ฮูเดียวกันเลย เออ ซ้อนแต่สาม นึกว่าสิซ้อนสี่ ฮูนี่เลิกขนาดพี่น้อง แต่ว่าได้คือเก่าพี่น้อง นี่ ผลงานเฮาพี่น้อง ได้ทั้งจิหล่อ ได้ทั้งแมงกะนูน ได้ทั้งเห็ดเผาะ ป๊าดโธ่ หมานคูณสามเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งเห็ดเผาะ ทั้งแมงจีนูน ทั้งจิหล่อ นี่ก็สิเห็ดเผาะ พอดีไปแกงใส่กันเลย แมงจิหล่อ แล้วก็แมงจีนูนพี่น้อง หมาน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  คลิปนี้ก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี แมงกะนูนกะโต มีแต่ไข่ๆ